กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีอัศวินผู้ทรงเกียรติอยู่คนหนึ่ง ภายใต้ชุดเกราะที่แวววาวอัศวินกลับรู้สึกปวดร้าวเพราะภัยที่กำลังคุกคามอาณาจักรนั้นไม่ได้เกิดขึ้นจากข้าศึกศัตรูแต่มาจากความขัดแย้งภายในของสภาสูงเอง ขุนนางต่างๆโต้เถียงกันอย่างไม่ลดละขันทีสกปรกสมคบคิดกับสมาคมพ่อค้าไพร่ฟ้าประชาชนเดือดร้อนไปทุกหย่อมหญ้า อัศวินมองเห็นภาพตรงหน้าอยู่ทุกวันมองเห็นความเกลียดชังของปวงชนที่แบ่งแยกเป็นฝักฝ่ายมองเห็นความอ่อนแอของราชสำนักแต่กลับมองไม่เห็นทางออกของบ้านเมืองด้วยวิธีใดได้เลย คืนนั้นอัศวินหมกตัวอยู่ในหอสมุดครุ่นคิดถึงนิทานที่แม่ของตนเคยเล่าให้ฟังในวัยเด็ก นิทานกล่าวว่าก่อนที่แคว้นทั้งหลายจะรวมกันเป็นหนึ่งบ้านเมืองก็เคยลุกเป็นไฟกองทัพข้าศึกที่น่ากลัวคืบคลานเข้าครอบครองทุกแคว้นอยู่ทั่วทั่วหัวระแหง ในช่วงเวลาอันสิ้นหวังนั้นท้องฟ้าก็พลันปรากฏเงาดำพาดผ่านชาวบ้านมองเห็นมังกรสีเขียวสยายปีกขนาดมหึมาบนหลังคืออัศวินเฒ่าสวมเกราะสง่างาม อัศวินเฒ่านำทัพข้าศึกเข้าปราบศัตรูทั่วสารทิศอย่างกล้าหาญด้วยเวทมนต์ของมังกรเขียวกองทัพข้าศึกแตกพ่ายกระจัดกระจายกลับไปบ้านเมืองกลับมาสงบสุขอีกครั้ง ไพร่ฟ้าประชาชนแซ่ซ้องสรรเสริญความกล้าหาญของอัศวินเฒ่าแต่งตั้งให้เป็นเจ้าเมืองปกครองอาณาจักรอย่างผาสุกสืบมา ในบั้นปลายชีวิตเจ้าเมืองเฒ่าชรากล่าวขอบคุณมังกรคู่บัลลังก์ของตนโดยเสียงกระซิบที่ไม่มีใครได้ยินเจ้าเมืองเฒ่าขอร้องมังกรว่าเมื่อตนสิ้นบุญไปแล้วหากมีเหตุขัดแย้งให้บ้านเมืองต้องลุกเป็นไฟอีกตนขอฝากฝังให้มังกรกลับมารับใช้ช่วยวีรบุรุษคนต่อไปกอบกู้บ้านเมืองด้วยเถิด ในค่ำคืนนั้นความเงียบงันเข้าปกคลุมปราสาททั้งหลังเมื่อดาวประจำเมืองส่องแสงกระพริบเป็นครั้งสุดท้ายลมหายใจของวีรบุรุษก็หยุดลง เสียงระฆังกังวานเพื่อแจ้งข่าวการจากไปของเจ้าเมืองชาวบ้านที่กำลังโศกเศร้าแหงนหน้ามองเห็นเงาดำขนาดยักษ์เคลื่อนผ่านศีรษะอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่มีแสงสะท้อนของชุดเกราะอัศวินอยู่บนหลัง มังกรเขียวบินจากอาณาจักรที่เคยร่วมกอบกู้ไว้ไปพำนักในหุบเขาที่ห่างไกลเฝ้ารอวันเวลาที่ผู้กล้าคนใหม่จะรอนแรมมาหาดังที่ให้สัญญากับสหายผู้ล่วงลับ เวลาผ่านไปหลายสิบปีความขัดแย้งในอาณาจักรปะทุขึ้นหลายต่อหลายครั้งผู้กล้าคนแล้วคนเล่าเดินทางมาขอความช่วยเหลือจากมังกรเขียวเมื่อเงาดำพาดผ่านท้องฟ้าชาวประชาก็จะรู้ว่าผู้พิทักษ์ความสงบได้กลับมาช่วยเหลือพวกตนอีกครั้งมังกรเขียวเป็นมากกว่าแค่ที่พึ่งของอาณาจักรแต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความถูกต้อง อัศวินปิดหนังสือเล่มเก่าฝุ่นน้อยๆลอยคลุ้งในอากาศ อัศวินพักสายตาที่อ่อนล้าแต่ไม่อาจหยุดพักข่วงความคิดที่ยังคงนึกถึงเรื่องราวในนิทานได้ ช่วงเวลาแห่งความขัดแย้งเช่นนี้ไม่ใช่หรือที่อาณาจักรต้องการวีรบุรุษมากที่สุด ท่ามกลางความเงียบงันที่เข้าปกคลุมมหานครมีทหารเฝ้ายามที่ยังตื่นอยู่เพียงไม่กี่คนที่ได้ยินเสียงชุดเกราะที่ควบม้าห่อตะบึงมุ่งไปยังประตูเมือง จุดหมายของนักเดินทางยามราตรีคนนี้ไม่อาจเป็นที่ใดได้อีกนอกจากหุบเขามังกร อัศวินรอนแรมไปสามวันสามคืน ผ่านป่าเขาและแม่น้ำทั้งห้า ผ่านทุ่งหญ้าและทะเลสาบแห่งความตาย ผ่านพื้นทะเลทรายที่ร้อนระอุ แต่ความยากลำบากในการเดินทางก็ไม่อาจสั่นคลอนหัวใจของอัศวินได้ อัศวินระหกระเหินดั้นด้นไปจนถึงที่หมาย เมื่อหมอกหนาคลี่คลาย เบื้องหน้าก็ปรากฏหุบเขามังกรในตำนาน อัศวินชักดาบออกจากฝัก พลันตะโกนเรียกหามังกรเขียว ภูเขาทั้งลูกสั่นสะเทือนคล้ายร่างที่กำลังสูดหายใจ จมูกได้กลิ่นกำมะถันบางเบา เงาดำผืนยักษ์ค่อยๆทอดตัวเหนือร่างกายที่สั่นเทิ้มของอัศวิน ดวงตาสีอำพันหรี่มองผู้มาเยือน
ผู้กล้าอีกแล้วสินะ
มังกรกล่าว
ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน มนุษย์ก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลง
แม้จะหวาดหวั่นต่อตำนานที่ทอดร่างค้ำอยู่เบื้องหน้า แต่อัศวินก็ยังชูดาบขึ้นเหนือศีรษะ เสียงโลหะกระแทกรอยแยกของแผ่นหิน ลำพังข้าเพียงผู้เดียวไม่อาจปกป้องบ้านเมืองจากความแตกแยกได้ ข้าจึงมาขอพลังจากท่านผู้วิเศษ มังกรเขียวหรี่ตาเพ่งมองอัศวินราวกับจะสามารถเห็นทะลุได้ถึงก้นบึ้งของจิตใจ
มนุษย์ที่มีบารมีสูงส่ง มีเกียรติยศดีพร้อมอย่างเจ้า ยังจะประสงค์สิ่งใดอีก
ข้าต้องการอำนาจ อัศวินตอบทันควัน ทุกสิ่งที่ข้ามีนั้นไร้ความหมายหากไร้ซึ่งอำนาจ อำนาจที่จะนำพาปวงชนไปสู่ความถูกต้องได้
อำนาจมีราคาสูงเกินไป
มังกรตัดบท
ต่อให้ข้ายอมมอบให้ เจ้าก็ไม่มีปัญญาจ่ายราคาของมันได้หรอก หวังว่าเจ้าจะไม่ใช่พวกไร้สมองที่คิดแค่ว่าดันด้นมาให้ถึงที่นี่แล้วจะสมปรารถนาได้ทุกสิ่งดังใจหวัง
อัศวินกลืนน้ำลาย แน่นอนว่าเขาฉลาดพอที่จะแยกแยะเรื่องเล่าในนิทานกับความเป็นจริงออกจากกันได้ แม้จะยังหวาดหวั่น แต่อัศวินก็กล่าวออกไปด้วยความแน่วแน่ ข้าขอยอมสละทุกสิ่งที่ข้ามี มังกรเขียวชูร่างขึ้นสูง ลมในหุบเขากระโชกพัดเมื่อปีกคู่ยักษ์สะบัดกางออก
ข้าไม่ต้องการดาบของเจ้า สิ่งแรกที่เจ้าต้องสละทิ้งไม่ใช่อาวุธ แต่คือศีลธรรมในใจ คนที่มีศีลธรรมไม่สามารถขึ้นหลังมังกรได้ นี่คือราคาแรกที่เจ้าจะต้องจ่าย
ชั่วพริบตาเดียว อัศวินก็พบว่าตัวเองกำลังเกาะอยู่บนหลังของมังกรเขียวโดยไม่ทันรู้ตัว ทั้งคู่ทะยานขึ้นฟ้าไปด้วยกัน ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเวทมนต์ของมังกรเขียว หรือเพราะความเร็วที่ทั้งคู่กำลังแหวกอากาศ แต่อัศวินรู้สึกได้ถึงช่องว่างในทรวงอก ราวกับว่าสิ่งที่ตนทิ้งไว้ที่หุบเขานั้นไม่ได้มีเพียงอาวุธคู่กาย แต่เป็นสิ่งที่สำคัญกว่านั้นมากมายนัก ดังที่นิทานกล่าวไว้ไม่มีผิด เป็นอีกครั้งที่เงาดำเคลื่อนผ่านทุ่งนา ผ่านบ้านเรือน ผ่านผู้คนที่โห่ร้องยินดีกับการกลับมาของผู้พิทักษ์ทันทีที่มังกรเขียวร่อนถลาลงในปราสาท ขุนนางต่างๆก็หยุดการโต้เถียง ทุกคนยอมคุกเข่าสวามิภักดิ์ให้กับวีรบุรุษคนใหม่ อัศวินหัวใจพองโต เขาทำสำเร็จแล้ว เวทมนต์ของมังกรได้ผล ตอนนี้เขามีอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คนคนหนึ่งจะนึกฝันมีได้ อัศวินสถาปนาตนขึ้นเป็นเจ้าเมือง โดยเวทมนต์ของมังกรเขียว ความสงบก็ปรากฏขึ้นทุกหนแห่ง สันติสุขกลับมาเยือนอาณาจักรแห่งนี้อีกครั้ง เช้าวันรุ่งขึ้น อัศวินตื่นขึ้นมาในปราสาทหลังเดิมที่บรรยากาศเปลี่ยนไป กลิ่นแดดหอมสะอาด เสียงนกร้องในยามเช้าแทนที่จะเป็นเสียงทะเลาะเบาะแว้งของผู้คน อัศวินยิ้มอย่างพึงพอใจ
ท่านเจ้าเมือง
เสียงคนรับใช้ผลักประตูเข้ามาในห้องพัก
มังกรเจ้าค่ะ
ปรากฏว่ามังกรเขียวได้บุกเข้าทำลายโรงครัวของปราสาท อัศวินลืมคิดไปว่ามังกรก็ต้องกิน จึงมีคำสั่งให้คนรับใช้คอยจัดหาอาหารไว้สำหรับเลี้ยงดูมังกรด้วย
เออ ท่านเจ้าเมือง ช่วยมาทางนี้กับหม่อมฉันหน่อยเจ้าคะ
คนรับใช้พาเจ้าเมืองไปชมท้องพระคลังที่ว่างเปล่า
ข้าเกรงว่าเราจะเลี้ยงผู้คนได้อีกไม่นาน ไม่ต้องพูดถึงมังกรเพิ่มมาอีกตัวเลยเจ้าค่ะ
อัศวินไม่มีความรู้เรื่องเศรษฐกิจ ทั้งชีวิตจับแต่ดาบ ไม่เคยจับเลื่อยค้อนสร้างบ้าน ไม่เคยจับจอบเสียมเพาะปลูก ไม่เคยสร้างความมั่งคั่งด้วยน้ำพักน้ำแรงของตนเอง หากจะต้องเก็บภาษีเพิ่มตั้งแต่วันแรก ก็เกรงว่าประชาชนจะลุกฮือขึ้นต่อต้านเป็นแน่ อัศวินรีบเรียกประชุมเหล่าขุนนางเพื่อหาทางแก้ไขปัญหา ขุนนางอาวุโสเสนอให้ผูกสัมพันธ์กับสมาคมพ่อค้า ก็จะสามารถจัดหาเงินทุนสำรองให้อาณาจักรได้มากมายเกินพอ อัศวินไม่มีทางเลือกจึงยอมรับข้อเสนอ ยกสัมปทานการค้าพืชผลเพาะปลูกให้เพื่อแลกกับการสนับสนุนทางการเงิน หนึ่งสัปดาห์ผ่านไป โรงครัวของปราสาทก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร ท้องพระคลังที่เคยว่างเปล่าก็เต็มไปด้วยแก้วแหวนเงินทอง สมาคมพ่อค้าทำตามสัญญา หรืออาจจะทำดีมากเกินไปเสียด้วยซ้ำ สมาคมพ่อค้ากลายเป็นปัจจัยสำคัญในการรักษาอำนาจของอัศวิน ข้าทาสบริวารเริ่มคุ้นเคยกับการมีพ่อค้าเดินเข้าออกปราสาท ข่าวลือเรื่องมีผู้พบเห็นพ่อค้านำอาหารมาเลี้ยงมังกรเป็นประจำเริ่มแพร่กระจายไปทั่ว ชาวบ้านชาวเมืองเริ่มมีการซุบซิบนินทาว่าระหว่างเจ้าเมืองกับพ่อค้า ใครกันแน่ที่เป็นเจ้าของมังกรที่แท้จริง อัศวินเริ่มตระหนักว่าตนกำลังตกที่นั่งลำบาก ขุนนางในที่ประชุมเริ่มเอาใจออกห่าง อำนาจที่ตนเคยคิดว่าสำคัญที่สุด กลับไม่สามารถรักษาเอาไว้ได้หากขาดแคลนความมั่งคั่ง อัศวินรู้ตัวดีว่าหากตัดสัมพันธ์กับพ่อค้าก็จะไม่สามารถรักษาอำนาจเอาไว้ได้ จึงอ้อนวอนมังกรขอพลังให้กับตนอีกครั้ง โดยยินยอมสละได้ทุกสิ่ง มังกรยกศีรษะ สูดหายใจอากาศเย็นยามค่ำคืนก่อนจะกล่าวว่า
บารมีคือราคาที่เจ้าจะต้องจ่าย
แสงสว่างวาวาบที่ปลายเท้าของอัศวินทันทีที่สิ้นเสียง เขาสัมผัสได้ถึงพลังอำนาจอีกครั้ง แต่นั่นก็ยังไม่มากเท่ากับความรู้สึกว่างโหวงในทรวงอก จากการที่รู้ว่าบารมีที่ตนสั่งสมมาทั้งชีวิตนั้นได้หายไปแล้ว อัศวินเรียนรู้แล้วว่าไม่มีสิ่งใดจะได้มาฟรีๆ แม้สถานการณ์ในท้องพระโรงจะกลับมาอยู่ในความควบคุมอีกครั้ง แต่อัศวินต้องการหลักประกัน หลักประกันที่จะเป็นเครื่องยืนยันความปลอดภัยของตนในสมรภูมิการเมือง อัศวินให้ปุโรหิตแก้ไขกฎมนเทียนบาน มอบอำนาจการปกครองให้กับ สองร้อยห้าสิบ ขันที ด้วยพลังเวทมนต์จากมังกร ทุนทรัพย์จากพ่อค้า และอำนาจในสภาจากขันทีผู้สนับสนุน อัศวินพร้อมแล้วที่จะปกครองอาณาจักรด้วยตนเองอย่างมั่นคง นับแต่นี้เป็นต้นไป แต่อัศวินก็ยังลืมไปว่าอาณาจักรนั้นไม่ได้ประกอบขึ้นแค่เพียงขุนนางพ่อค้าและขันทีในปราสาทเท่านั้นอาณาจักรยังรวมถึงไพร่ฟ้าประชาชนที่อยู่นอกกำแพงหนาออกไปด้วย เมื่อรู้ข่าวการกลับคืนสู่อำนาจของเหล่าขันทีชาวบ้านก็ลุกฮือขึ้นประท้วงกันอย่างกว้างขวางต่างประณามเจ้าเมืองคนใหม่ที่ไปพึ่งพาเหล่าขันทีจอมสกปรก แม้อัศวินจะนำผู้ส่งสารไปแจ้งชาวบ้านถึงความจำเป็นของตนแต่ชาวบ้านก็ยังโห่ไล่แสดงท่าทีรังเกียจเจ้าเมืองคนใหม่อย่างไม่มีความเกรงอกเกรงใจหลงเหลืออยู่เลยแม้เพียงน้อยนิด แม้แต่สภาสูงเองก็ยังตกใจกับปฏิกิริยาของชาวบ้านมีเพียงอัศวินคนเดียวที่รู้อยู่แก่ใจว่าตนได้สูญเสียบารมีให้กับมังกรเขียวไปแล้ว อัศวินตั้งมั่นว่าจะไม่พึ่งพาเวทมนต์อีกจึงมีคำสั่งให้องครักษ์คอยติดตามผู้นำสารไปด้วยทุกแว่นแคว้นหากใครมีท่าทีต่อต้านราชโองการให้จับกุมทันทีในฐานะกบฏ ปรากฏว่าการใช้กำลังทหารเพื่อปราบปรามประชาชนนั้นเป็นความคิดที่ผิดมหันต์แม้ชาวบ้านจะไม่สามารถเข้าปะทะต่อสู้ด้วยกำลังแต่การประท้วงก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆเริ่มมีการลากไส้สภาสูงออกมาประจานการใช้งบประมาณแผ่นดินมหาศาลไปกับอาหารมังกรสมาคมพ่อค้าโกยเงินเข้ากระเป๋าตัวเองจากสัมปทานขุนนางเก่าที่เคยโกงกินก็ได้ตำแหน่งใหม่กันพร้อมหน้าอัศวินบากหน้ากลับไปหามังกรอีกครั้งเพื่อทวงขอบารมีคืนโดยยอมแลกกับอะไรก็ได้ที่ตนยังเหลืออยู่
อุดมการณ์
มังกรเขียวตอบกลับอย่างรวดเร็วราวกับรู้ความคิดของอัศวินล่วงหน้า
ข้าต้องการอุดมการณ์ของเจ้า
อัศวินยังไม่ทันได้ตอบตกลงแสงวาบที่ปลายเท้าก็สว่างวูบขึ้นเรียบร้อยในอกของอัศวินวูบโหวงอีกครั้งแต่คราวนี้ตามมาด้วยความเบาสบายไร้ห่วงใดๆ เมื่อไร้ซึ่งอุดมการณ์ในใจอัศวินรู้ทันทีว่าตนต้องทำอะไรต่อ อัศวินจับมือกับอารามนักบวชให้ทุกโบสถ์และวิหารเทศนาเชิดชูความดีงามของมังกรทุกเช้าเย็นให้หออาลักษณ์ประพันธ์บทกลอนยกย่องตนเผยแพร่ข่าวลือว่าชาวบ้านที่ประท้วงคือไส้ศึกจากต่างเมืองเข้ามาสร้างความระส่ำระสายเมื่อชาวบ้านต่างหวาดระแวงกันเองอัศวินก็ปกครองได้อย่างง่ายดายอีกครั้ง เวลาผ่านไปห้าปีอัศวินพิสูจน์ตนเองแล้วว่าไม่สามารถแก้ไขปัญหาปากท้องและทุกข์สุขของประชาชนได้ในขณะที่ขุนนางร่ำรวยมั่งคั่งชาวบ้านกลับอดอยากแร้นแค้นงบประมาณแผ่นดินถูกใช้ไปกับการสร้างเสริมกำลังสรรพาวุธในขณะที่เรือกสวนไร่นาของชาวบ้านยังแห้งผากความยุติธรรมหาไม่ได้ในศาลและการตัดหัวเสียบประจานผู้ต่อต้านกลายเป็นภาพชินตา แม้ในเรื่องสำคัญสำคัญจะล้มเหลวไม่เป็นท่าแต่อัศวินกลับประสบความสำเร็จอย่างมากในการปลูกฝังจารีตใหม่ให้กับชาวบ้านกลุ่มหนึ่งชาวบ้านกลุ่มนี้รักและเทิดทูนเจ้าเมืองอย่างไม่มีเงื่อนไขผ่านการอบรมสั่งสอนโดยอารามนักบวชและหออารักษ์ให้ดูหมิ่นเหยียดหยามกลุ่มต่อต้านว่าเป็นพวกนอกรีตไร้ศรัทธาจะนำพาบ้านเมืองไปสู่ความวุ่นวายอีกครั้งมังกรคือที่พึ่งของอาณาจักรมังกรคือความถูกต้อง ถึงกระนั้นก็ใช่ว่าอัศวินจะสามารถนิ่งนอนใจเพราะดึงดูดแต่พวกไร้อุดมการณ์มาเป็นบริวารรอบกายเข้ามาเพื่อเกาะกินฐานอำนาจกอบโกยผลประโยชน์เพียงอย่างเดียวไม่เคยคิดถึงประโยชน์สุขของประชาราษฎร์อัศวินจึงต้องคอยตามเช็ดตามล้างวีรกรรมต่างๆของลูกสมุนอยู่เสมอ ชาวบ้านมากมายไม่อาจทนนิ่งเฉยอยู่ได้จึงรวมตัวกันเดินขบวนเรียกร้องความเป็นธรรมยิ่งเดินผ่านแต่ละหัวเมืองกลุ่มก้อนของฝูงชนก็มีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเมื่อชาวบ้านเลิกหวั่นเกรงต่อหน่วยองครักษ์การปกครองด้วยความหวาดกลัวก็หมดพิษสงชายคนนี้ไม่สมควรเป็นเจ้าเมืองการยึดครองปราสาทเป็นเรื่องล้าสมัยคนมีอุดมการณ์ไม่ฉวยโอกาสสมคบคิดแต่งตั้งเพื่อนพ้องกันเองแต่ภายในมังกรไม่ใช่ความถูกต้อง เสียงประสานของปวงชนนั้นดังก้องเกินกว่าที่อัศวินจะสามารถเมินเฉยได้เมื่อชาวบ้านลุกคืบมาจนถึงประตูปราสาทอัศวินก็ไม่อาจฝืนกระแสแห่งความเปลี่ยนแปลงได้อีกต่อไป ภายใต้กฎมนเทียนบานฉบับใหม่สมาชิกสภาสูงจึงไม่ได้มีเพียงบริวารของอัศวินแต่ยังรวมถึงผู้แทนกลุ่มใหญ่ที่ปวงชนมอบหมายความไว้เนื้อเชื่อใจให้เข้ามาบริหารปราสาทอย่างถูกต้องด้วย อัศวินลนลานไปหามังกรเขียววิงวอนขออุดมการณ์กลับคืนมาเพราะรู้ว่าไม่มีพลพรรคใดต้องการผู้นำที่สูญเสียอุดมการณ์ไปแล้ว มังกรหัวเราะควันออกจมูก
อุดมการณ์ไม่สามารถช่วยเจ้าในตอนนี้ได้หรอก แต่ถ้าเจ้าอยากได้คืนข้าก็จะให้
แสงสว่างวูบออกจากปากของอัศวินเขาสัมผัสได้ถึงน้ำหนักที่กลับมาในทรวงอกแต่ยังไม่รู้ซึ้งถึงราคาที่ตนเพิ่งจ่ายไป
ราคาที่เจ้าจ่ายคือสัจจะ เดี๋ยวเจ้าก็จะรู้เองว่าคนที่ไม่มีสัจจะนั้นแก้ไขปัญหาได้ง่ายดายเพียงไร
แล้วก็เป็นจริงดังที่มังกรกล่าว อัศวินพบว่าการรวบรวมผู้สนับสนุนนั้นช่างง่ายดายเมื่อเขาเรียนรู้ที่จะโกหกการตกปากรับคำว่าจะตบรางวัลให้กับผู้แทนที่ยอมขายความซื่อตรงเป็นวิธีสร้างความมั่นคงให้กับตนเองได้อย่างสะดวกรวดเร็วชนิดที่เขาไม่เคยคิดมาก่อนบริวารของอัศวินก็เรียนรู้ที่จะทำแบบเดียวกันปราสาทจึงกลายเป็นมากกว่าแหล่งรวมตัวของนักตักตวงผลประโยชน์แต่กลายเป็นดั่งเวทีประลองที่จะคอยคัดกรองว่าใครจะสามารถคดโกงประชาชนได้เลวร้ายกว่ากัน วันเวลาผ่านไป ฤดูแล้งที่เลวร้ายกลับมาเยือนอีกครั้งชาวไร่เริ่มเผาตอพืชเพื่อประหยัดค่าแรงในการเก็บเกี่ยวเกิดควันไฟปกคลุมไปทั่วทั้งอาณาจักร ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบต่างเรียกร้องให้เจ้าเมืองรีบหาวิธีการรับมือไม่เช่นนั้นก็จะตายกันหมดเมื่ออัศวินยกหัวข้อขึ้นมาในที่ประชุมเพื่อหาทางแก้ไขขุนนางทุกคนต่างก็หัวเราะชอบใจเพราะคิดว่าเจ้าเมืองนั้นล้อเล่นอัศวินช็อกที่ทุกคนคิดว่าตนเล่นตลกจึงถามย้ำเพื่อความแน่ใจอีกครั้ง ขุนนางอาวุโสมีท่าทีแปลกใจก่อนที่จะเรียนให้อัศวินทราบว่าไรนาเหล่านั้นอยู่ภายใต้สัมปทานของสมาคมพ่อค้าการลดต้นทุนค่าแรงของชาวเกษตรเป็นเรื่องที่ดีเพราะจะเป็นการเพิ่มส่วนต่างของผลกำไรกำไรของพ่อค้านั้นหมายถึงความมั่งคั่งของอาณาจักรความมั่งคั่งของอาณาจักรก็หมายถึงความมั่งคั่งของพวกเรา อัศวินตกตะลึงกับความไม่ยี่หระของสภาสูงแต่ก็ตระหนักได้ว่าเป็นเพราะตนเองได้สูญเสียสัจจะไปแล้วแม้แต่บริวารรอบตัวก็ไม่มีใครยึดถือคำพูดของอัศวินอีกต่อไป นอกจากมลภาวะฤดูแล้งยังหมายถึงโรคระบาดไข้กาฬจากอาณาจักรข้างเคียงเริ่มแพร่ระบาดเข้ามาในพื้นที่วิทยาการรักษาโรคยังพัฒนาตามไม่ทันผู้เคราะห์ร้ายจำนวนมากต้องทุกข์ทนทุรนทุรายและเสียชีวิตอย่างน่าเศร้าหลายหัวเมืองรีบออกมาตรการกักตัวนักเดินทางกลุ่มเสี่ยงไปจนถึงสกัดกั้นห้ามมิให้ข้ามเขตพรมแดนเพื่อความปลอดภัยแต่อาณาจักรของอัศวินนั้นกลับแจกเงินแจกทองสนับสนุนให้นักเดินทางเข้าออกพรมแดนอยู่นานสองนานกว่าจะยอมปิดพรมแดนยอมมีมาตรการรับมือโรคระบาดหมอพยาบาลก็ต้องทำงานกันตัวเป็นเกลียวอุปกรณ์การแพทย์ก็ขาดแคลน เมื่อมีคนชั่วฉวยโอกาสกักตุนสินค้าในภาวะวิกฤตชาวบ้านก็ไม่อยู่เฉยช่วยกันเสาะหาหลักฐานมามัดตัวส่งให้ทางการพิพากษาแต่สันติบาลก็ทำงานลูบหน้าปะจมูกปกป้องพวกพ้องตัวเองกันแบบทุเรศชนิดไม่เกรงใจชุดเกราะที่ตนสวมอยู่แม้แต่น้อย นอกจากประกาศภาวะฉุกเฉินให้ชาวบ้านเคารพมาตรการปิดเมืองแล้วอัศวินก็ไม่มีปัญญาจัดหาจัดการทุกสุขใดๆของชาวบ้านได้อีกเลยทั้งออกกฎฎีกาขัดแย้งกับคำพูดของตัวเองอยู่ตลอดเวลาขาดความชัดเจนไร้ภาวะผู้นำอัศวินไม่สามารถทำประโยชน์ให้กับใครได้นอกจากจะไร้ความสามารถแล้วยังจะต้องคอยพะวงห่วงเอาใจขุนนางกับขันทีผู้สนับสนุนตนเองอีก เหล่าขุนนางและขันทีก็ใช้ชีวิตอยู่บนหอคอยงาช้างไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนไม่ได้เป็นตัวแทนที่ใครเลือกมาไม่เคยต้องสนใจปากท้องชาวบ้านทำให้ประชาชนสิ้นหวังจากความอดอยากต้องดิ้นรนประทังชีวิตช่วยเหลือกันเองเท่าที่จะทำได้ ทั้งถูกกัดกินด้วยความหิวโหยทั้งถูกทอดทิ้งจากผู้ปกครองความโกรธเกลียดของชาวบ้านที่ถูกกดทับไว้ก็ปะทุถึงขีดสุดปวงประชาต่างอดทนรอวันที่ไข้กาฬจะผ่านพ้นไปเมื่อวันนั้นมาถึงเมื่อไหร่ผู้ถูกปกครองก็พร้อมที่จะขับไล่เหลือบไร้ที่เสวยสุขอยู่บนความทุกข์ของคนทั้งอาณาจักรแม้จะไม่มีใครทำนายโมงยามได้แน่ชัดแต่ตัวอัศวินเองก็รู้ดีแล้วว่าเวลาของตนนั้นเหลือไม่มากแล้ว อัศวินรู้สึกว่าตนช่างไร้ความสามารถไร้ค่าไร้ประโยชน์ยิ่งกว่าตัวเองในวันที่คิดจะออกเดินทางตามหามังกรเสียอีกเพียงเพื่อให้ได้ความมั่งคั่งมาอัศวินต้องยอมขายทั้งอำนาจบารมีอุดมการณ์แม้กระทั่งสัจจะ อัศวินทอดสายตาไปเบื้องหน้าแต่กลับพบว่าตนไม่รู้จักคนที่ยืนอยู่ในกระจกอีกต่อไปมองเห็นแต่เพียงเปลือกที่เคยห่อหุ้มความภาคภูมิใจของเขาเอาไว้เพียงแต่ตอนนี้ภายในของเขานั้นกลวงเปล่า ทั้งลูกน้องบริวารที่คดงอทั้งคำป้อยอของขุนนางทั้งคำสาปแช่งของไพร่ฟ้าทั้งหมดมีต้นเหตุมาจากการที่เขานำมังกรเข้ามาในปราสาท แทนที่ชาวบ้านจะได้เรียนรู้จากความผิดพลาดและเติบโตขึ้นด้วยตัวเองมังกรพรากเอาวันเวลาของอาณาจักรไปไม่เคยแก้ไขปัญหามังกรไม่ใช่ความถูกต้อง อัศวินประจันหน้ากับมังกรเขียวเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อขอแก้ไขความผิดที่ตนพลั้งพลาดมังกรเขียวหัวเราะจนควันออกจมูก
คนหมดสิ้นซึ่งเกียรติยศอย่างเจ้าจะมาขอต่อรองอะไรเอาเวลานี้ เจ้าคิดจริงๆหรือว่าชีวิตเล็กๆของอัศวินกระจอกกระจอกคนหนึ่งนั้นมีค่าเทียบเท่ากับพลังอำนาจที่เรารังสรรค์ให้ ราคาของอำนาจนั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าที่ชีวิตมนุษย์คนเดียวจะจ่ายไว้ตั้งแต่แรกแล้ว ตลอดมาคนที่ต้องจ่ายราคาที่แท้จริงก็คือประชาชน จ่ายด้วยความอดอยาก จ่ายด้วยความยากจน จ่ายด้วยความทุกข์ทรมาน เพียงเพื่อสนองความโลภความต้องการของคนโง่ที่มักใหญ่ใฝ่สูง มีสักครั้งหรือที่เราร่อนลงมาบงการชีวิตผู้คนเองได้ เจ้าคิดว่ามีอัศวินกี่คนแล้วที่มาอ้อนวอนขอพลังกับข้า โดยยอมสละศีลธรรมในใจทิ้งเป็นอย่างแรก เจ้าจึงไม่ใช่คนแรก และจะไม่ใช่คนสุดท้ายที่คิดจะเสาะแสวงหาพลังอำนาจ พลังที่เจ้านั้นจะไม่มีวันคู่ควร
อัศวินเพิ่งคิดได้ว่าตนนั้นไม่ได้เป็นวีรบุรุษ และผู้กล้าคนก่อนๆหน้าก็ไม่ได้เป็นวีรบุรุษ ทุกคนเป็นแค่หมากตัวหนึ่งในเกมแห่งอำนาจเท่านั้น เกมที่หลอกให้ตัวหมากนึกหลงลำพอง ก่อนจะถูกกลืนกินด้วยความมักใหญ่ใฝ่สูงของตนเอง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีอาณาจักรแห่งหนึ่งที่ต้องคำสาป เวียนวนอยู่เพียงระหว่างเรื่องราวของวีรบุรุษที่ยึดปราสาทด้วยพลังอำนาจเวทมนต์จากมังกร แต่กลับต้องเป็นราษฎรที่เป็นคนจ่ายราคาของสิ่งนี้ด้วยความทุกข์ทรมาน หนทางเดียวที่จะนำอาณาจักรออกจากวังวน คือการที่ผู้คนได้เรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีต เมื่อใดที่เรื่องราวของนักรบเหล่านี้ไม่ได้ถูกนำมาเล่าขานเยี่ยงตำนานของวีรบุรุษ แต่ในฐานะบทเรียนราคาแพงที่ประชาชนจะไม่มีวันยอมให้เกิดขึ้นอีก เมื่อนั้นประกายแสงแห่งความหวัง ความเปลี่ยนแปลง จึงจะมีโอกาสลุกโชน ลุกลาม และชำระล้างคำสาปให้หมดไปจากแผ่นดินนี้ได้